สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องแซบยั่วบายบุ๋มอีกแล้วนะคะ วันนี้ทุกคนทายสิคะว่าเราจะมาในเมนูอะไร นี่เมนูของเราก็จะมีสปาเกตตี้นะคะ วันนี้มีหอมใหญ่ค่ะ มีหมูสับ แล้วก็มีมะเขือเทศหั่นนะคะ อันนี้เส้นสปาเกตตี้ค่ะ แล้วก็มีซอสมะเขือเทศนะคะ เราจะมาทำในเมนูสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศหมูสับกันนะคะ อันนี้เราจะใช้ในการต้มเส้นก่อนนะคะ ตั้งไฟค่ะ เอาน้ำใส่หม้อแล้วก็ตั้งไฟนะคะ จุดแก๊สเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเส้นสปาเกตตี้ของเรานะคะ ใช้เท่าไหร่ก็ได้นะคะ ตามความเหมาะสมที่เราจะกินนะคะ อยู่กี่คนเราวันนี้เราจะกิน3คน เราก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ 3คนคือกินจุนะคะทุกคน <laughs> อันนี้เราก็ต้มไปก่อนนะคะ รอให้เส้นของเราเนี่ยนิ่มแล้วก็น้ำเดือดนะคะ เราอย่าเพิ่งหนีจากหน้าเตาไปไหนนะคะนี่ เพราะว่าเส้นของเรามันก็จะอ่อนลงเร็วนะคะ เส้นเริ่มอ่อนตัวแล้วนะคะ แล้วก็รออย่างเดียวคือน้ำเดือดนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าขั้นตอนต่อไปเราต้องมาเติมในของน้ำมันพืชนะคะ แต่ต้องรอน้ำเดือดก่อนนะคะทุกคน เพื่อที่จะให้น้ำมันพืชเนี่ยลงไปจับไม่ให้เส้นนี้เหนียวติดกันมากนะคะ นี่ขั้นตอนนี้ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำมันพืชนะคะ เติมลงไปเพื่อที่จะไม่ให้เส้นของเราเหนียวมากแล้วก็ติดกันนะคะ มันเป็นเทคนิคในการต้มเส้นสปาเกตตี้นะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้เส้นใสนะคะ ต้มไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเส้นก็จะใสนะคะต้มไปเรื่อยๆ นี่เส้นเราก็เริ่มมีสีใสขึ้นมาแล้วนะคะ การต้มเส้นสปาเกตตี้เนี่ยนะคะ คือมันก็จะใช้เวลาหน่อยนะคะ ประมาณ 10 ถึง 10 นาทีนี่แหละค่ะ ประมาณนั้นถึง 15 นะคะ เราก็ต้องอันนี้นะคะ ใส่น้ำลงไปเยอะๆนะคะ เพราะว่าเส้นสปาเกตตี้เขาจะดูดน้ำนะคะ นี่เส้นของเราเริ่มมีความใสขึ้นมาแล้วนะคะ แต่เราต้องต้มต่อไปอีกนะคะ เพราะชิมแล้วคือยังไม่ได้นะคะ ข้างในยังไม่สุกนะคะ อันนี้คือสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่หลังจากที่เราต้มต่อตะกี้นี้ที่เราชิมไปนะคะ เราต้มต่ออีกประมาณ 3 นาทีก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็นำเส้นสปาเกตตี้ของเราลงไปน็อกกับน้ำเย็นได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ จำเป็นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เส้นของเราเหนียวแล้วก็ติดกัน เราจะใช้ น้ำนะคะ ล้างเส้นสปาเกตตี้ของเราประมาณ 3 น้ำนะคะ นี่ได้แบบนี้แล้ว เราก็นำไปล้างนะคะ ทุกคนจะล้างประมาณ 2 น้ำถึง 3 น้ำก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลย แต่เราใช้ 3 น้ำนะคะ แล้วเราจะมาทำส่วนของซอสสปาเกตตี้กันค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ใครสะดวกใส่เนยก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราใช้เป็นน้ำมันพืชนะคะ อันนี้ก็เป็นหอมใหญ่ที่เราหั่นไว้ค่ะ เราก็เอาหอมใหญ่ของเราลงไปผัดก่อนนะคะ ผัดหอมใหญ่ให้มันมีกลิ่นหอม แล้วก็ให้สุกก่อนนะคะ เพราะว่า น้ำของ หอมใหญ่เนี่ยนะคะ ออกมาจะทำให้มีรสชาติที่หวานนะคะ อันนี้ ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มสุกแล้วค่ะ นี่ เริ่มสุกก็คือจะมีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ เราก็เติมค่ะ มะเขือเทศเป็นเนื้อนะคะ เนื้อมะเขือเทศที่เราหั่นไว้นะคะ ใครจะเอาเมล็ดออกหรือไม่เอาออกก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลย สูตรนี้นะคะ ไปแอบขอเข้ามาตั้งหลายปีแล้วนะคะทุกคนจากโรงแรมแห่งหนึ่งในพัทยานะคะ เขาทำให้กินแล้วเรารู้สึกว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ เราก็เลยชอบรสชาติแบบนี้มา ตลอดเลยนะคะ เราก็จะทำให้ที่บ้านกินตลอดเลยนะคะ บอกไว้เลยว่าอร่อยมาก แล้วเครื่องปรุงก็ไม่มีเยอะมากนะคะ อันนี้ผัดให้เนื้อของ มะเขือเทศสุกเลยนะคะ นี่เริ่มสุกแล้วก็จะเปลี่ยนสีประมาณนี้ค่ะ เราก็มาเติมในส่วนของหมูสับค่ะ เราก็จะผัดหมูสับต่อไปเรื่อยๆนะคะ เร่งไฟขึ้นมานิดนึงเพื่อให้ หมูสับของเราสุกง่ายนะคะ นี่ของเราเราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหมูของเราจะสุกนะคะ คืออันเนี้ยเราจะไม่ปล่อยกระทะเลยนะคะ เพราะว่า ถ้ากระทะอันนี้มันจะไหม้นะคะ ทุกคนกลัว ผักหอมใหญ่แล้วก็ เนื้อมะเขือเทศของเรามันจะไหม้ก่อนนะคะ เราต้องคนตลอดนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะ หอมจริงๆนะคะ สูตรนี้แบบ ได้มาแล้วทำกินประจำทั้งบ้านก็ชอบนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบเหมือนเราหรือเปล่านะคะ อันนี้ได้สูตรมาเราก็รีบขอสูตรพี่เขามาเลยนะคะ พี่เขาก็บอกสูตรนะคะ เพราะว่าทำง่ายมากๆค่ะ อันนี้ถึงขั้นตอนการใส่ซอสมะเขือเทศแล้วค่ะ เราไม่ได้เติมซอสพริกนะคะ วันนี้เราจะใส่เฉพาะซอสมะเขือเทศอย่างเดียวค่ะ แล้วเราก็จะมาผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ยังไม่ถึงขั้นตอนการปรุงนะคะ ใจเย็นๆค่ะ นี่ เราก็จะผัดให้เนื้อทุกอย่างเข้ากันก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้คือยังไม่ปรุงก็หอมมากแล้วนะคะทุกคน กลิ่นแบบหอมมากๆเลยค่ะ และสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ทำง่ายมากๆนะคะ เครื่องปรุงไม่ยุ่งยากค่ะ บอกไว้เลย ง่ายมาก อันนี้ปรุงรสเลยค่ะ ใส่ผงรสดีลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ แล้วเราก็จะใส่เกลือนะคะ คือมีแค่3สิ่งนี้ อันนี้เติมเกลือ คือเราไม่ได้เติมเยอะนะคะทุกคน เพราะน้ำซอสของเราเนี่ย ซอสมะเขือเทศของเราก็จะมีความเค็มเปรี้ยวหวานอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ เราก็จะเติมเพิ่มลงไปแค่นั้นเองนิดเดียวนะคะ อันนี้เราก็มาผัดต่อให้แบบเข้ากันเลยนะคะ เราเติมแค่นี้ก็คือรสชาติแบบรสชาติดีเหมือนโหอร่อยกว่าเซเว่นอะทุกคนเอาง่ายๆ <laughs> อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ สูตรนี้อร่อยจริงนะคะ นี่มีแค่นี้จริงๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ นี่เรามาจัดใส่จาน โอ้โห สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ